สวัสดีค่ะ มาพบกับครูจ๋อมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะ เรื่องการพูดรายงานจากการศึกษาค้นคว้าค่ะ การพูดรายงานหมายถึง การบอกเล่า ชี้แจง แสดงผลการศึกษาค้นคว้า การพูดรายงานมีความสำคัญในฐานะที่เป็นการเผยแพร่ความรู้ ความคิด เพื่อสร้างความเจริญงอกงามทางสติปัญญาค่ะ การพูดรายงานควรยึดหลักดังนี้ 1. เตรียมเอกสารประกอบการรายงานให้พร้อม 2. กล่าวทักทายผู้ฟังและแนะนำตัวเอง และเริ่มเรื่องที่จะรายงาน 3. รายงานเรื่องตามลำดับเนื้อหา ลำดับขั้นตอน หรือลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้องและมีความสัมพันธ์กันนะคะ ข้อที่ 4 ใช้ภาษาพูดที่กระชับ เข้าใจง่าย สุภาพ ด้วยเสียงที่ดังพอสมควร หนักแน่น แสดงความมั่นใจค่ะ ข้อที่ 5 เสนอข้อมูลตรงประเด็นและยกหลักฐานมาประกอบให้พอเพียงไม่มากหรือน้อยจนเกินไปนะคะ 6. ไม่ใช้ภาษาต่างประเทศ ถ้ามีคำภาษาไทยที่ใช้อยู่แล้วก็ให้ใช้คำนั้นได้เลยค่ะ 7. พูดคำควบกล้ำให้ชัดเจน รวมทั้งเว้นวรรคตอนออกเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนว่าการพูดรายงานจากการศึกษาค้นคว้าไม่ยากเลยเนาะไปดูหัวข้อต่อไปเลยค่ะ มารยาทในการพูดมีดังนี้ ข้อที่ 1 ค่ะ ใช้ภาษาที่สุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล 2. ควรเปิดโอกาสให้ผู้อื่นแสดงความคิดเห็น 3. รักษาเวลาในการพูดตามที่กำหนดค่ะ 4. มีบุคลิกภาพที่ดี ยืนหรือนั่งอย่างสำรวม 5. ไม่ควรพูดเรื่องส่วนตัวของตัวเอง หรือไม่นำเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นมาพูดนะคะจบลงไปแล้วนะคะ เรื่องการพูดจากการศึกษาค้นคว้าไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนศึกษาจากคลิปวิดีโอที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ภาระงานในชั่วโมงนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องการพูดรายงานจากการศึกษาค้นคว้านะคะ ใน Google Form ที่ครูส่งให้ นักเรียนอย่าลืมอ่านข้อสอบให้ดีๆนะ ถ้าได้คะแนนไม่ผ่านจะได้ทำข้อสอบใหม่นะคะ เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย